بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามาจาอะมินันวะอีดฟีตะซัมมุอิหะดีษลอาคารีนนะครับนั่นก็คือหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนนะครับได้ห้ามพวกเราอย่างรุนแรงนะครับในเรื่องของการแอบฟังหรือการดักฟังคำสนทนาของผู้อื่นนะครับ มีหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะซัมมะอะหะดีษกอมินวะฮุมละฮูการีฮูนท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่เขาไปดักฟังหรือไปแอบฟังคำพูดหรือการสนทนาของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาไม่อยากที่จะให้คนอื่นฟังหรือได้ยินซุบบะฟีอุซุนัยฮิลอานุกุยะมัลกิยามะเมื่อถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษคนคนนั้นโดยการเอาตะกั่วที่หลอม ด้วยความร้อนด้วยกับไฟนรกเนี่ย มาเทใส่หูทั้งสองของคนคนนั้นนะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษ ที่สำคัญนะครับซึ่งเชคซอเลห์ฟาวซานนะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่า هذا الحديث فيه تحريم استماع إلى كلام الناس الذي لا يحبون أن يستمع إليهم นะครับในหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมิให้เรานั้นไปฟังคำพูดของคนอื่นที่เขากำลังสนทนากันนะครับซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่อยากที่จะให้คนอื่นได้ยินเลยคือเขาก็พยายามที่จะแอบพูดอยู่ในบ้านของเขาแล้วแต่เราไปแอบฟังนะครับเชฟบอกอัลลซียะตะนัศศตุอะลันนาสดักฟัง ใช่ไหมครับดักฟังอะลันจีรอนเพื่อนบ้านคุยกันเราก็เอาหูไปแนบข้างกำแพงบ้านผนังบ้านเอ๊ะเขาคุยเรื่องอะไรกันใช่ไหมครับวะอะลันมุตะฮัดดิซีนนะครับมาซายะกูลูนคอยฟังคนนู้นทีคนนู้นทีว่าเขาคุยพูดเรื่องอะไรกันมินอาจิลิอันยุคบะรอันฮุซึ่งเจตนาที่เราไปแอบฟังเนี่ยต้องการที่จะไปดักฟังแล้วเอามาพูดต่อให้คนอื่นฟังฮาซาอะลัยฮิวะอีดุนชะดีดนี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้เตือนให้รู้ถึงบทลงโทษที่รุนแรงนะครับฉะนั้นคำพูดที่ท่านรอซูลบอกว่าตะซัมมะอะนั้นมีความหมายว่าอิสตามะอะหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการดักฟังหรือแอบฟังนะครับหะดีษกอมินหมายถึงคำพูดคำสนทนาของผู้คนวะฮุมละฮูการิฮูนหมายถึงยักรอฮูนะอันนะอะฮัดันยัสมะอะฮุมพวกเขาไม่ชอบที่จะให้ใครมาได้ยินในสิ่งที่เขาคุยกันอัมมาอิซาซารัลหะดีษอะลานียะตันแต่ถ้าหากว่าคำพูดที่คนพูดนั้นพูดแบบว่า คนอื่นได้ยินพูดโดยเปิดเผยนั่งคุยกันเสียงดังตรงนี้ใช่ไหมครับและเราได้ยินไม่ใช่เขาไปแอบคุยกันอยู่และเราไปดักฟังไปแอบฟังนะครับเชคบอกหากว่าเขาพูดโดยเปิดเผยวะลายะกรอฮูนะอันยัสมะอะฮูอันนัสและเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ได้ว่าไม่ชอบที่จะให้คนอื่นได้ยินนะครับลาบะซะอันนี้ไม่เป็นไรถ้าเราได้ยินเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกันอินนามะอิซากานุยะกรอฮูนะฮาซาลายูรีดูนะอัยยัสมะอะฮุมอะฮัดุนส่วนสิ่งที่ท่านรอซูลห้ามนั้นก็คือสิ่งที่คนพูดกันสนทนากันและเขาไม่อยากที่จะให้คนอื่นได้ยินฟะมันคอดะอะฮุมวะตะซัมมะอะอิลัยฮิมและผู้ใดก็ตามที่คอยใช้แผนหลอกลวงนะครับไปแอบฟังไปดักฟังการสนทนาของเขาโดยที่คนเหล่านั้นไม่รู้ตัวใช่ไหมครับเพื่อนบ้านทะเลาะกัน เห็นไหมไอเราก็ไปนั่งจ้องนั่งฟังเงี่ยหูฟังปิดไฟดูซิว่าเฮ้ยพูดอะไรกันคุยอะไรกันเฮ้ยวันนี้มันมีอะไรใช่ไหมครับเราที่คนเหล่านั้นเขาไม่รู้ว่าเราไปนั่งฟังมินอาจลิอัยยุฟชียซิรฮุมโดยที่เรามีเจตนาจะเปิดเผยความลับของเขาดูซิวันนี้มันมีเรื่องอะไรอีกมันเป็นยังไงจะเอาความลับไปพูดวายังกูละกะลามะฮุมนะครับและต้องการที่จะไปเผยหรือจะไปพูดคำพูดที่เขาพูดต่อนะครับฟะอินนะฮูยุซับบุฟีอูซุนัยฮิลอานุกเชคบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกว่าอะไรครับคนแบบนี้เมื่อถึงวันกิยามะฮ์จะถูกลงโทษด้วยกับการเอาตะกั่วเชคบอกว่าคำว่าอานุกหมายถึงอัรรุซอซุลมุซาบตะกั่วเนี่ยหลอมใช่ไหมครับ ตะกั่วมันโดนความร้อนเนี่ยเราไปจับที่มันแข็งอยู่เนี่ยมันยังร้อนพี่น้องแต่อันนี้ไปหลอมด้วยกับไฟจนกระทั่งมันกลายเป็นของเหลวเนี่ยเอามาเทที่ไหนพี่น้องมาเทที่หูของคนที่ชอบแอบฟังคนอื่นฉะนั้นเชคจึงอธิบายในประโยคสุดท้ายบอกว่าอัลอูซุนานิลลาตานิคานะตานิฟิดดุนยาเชคบอกว่าหูทั้งสองเนี่ยในดุนยาเนี่ยเป็นยังไงพี่น้องคดโกงพี่น้องของเขาวัสตะมะอะตะอิลาหะดีษินนาซิลลซีนะลายุฮิบบูนะอันยัสมะอะกะลามะฮุมและหูทั้งสองเนี่ยคอยไปแอบฟังคำพูดของคนโน้นของคนนี้ในสิ่งที่เขาไม่อยากที่จะให้ได้ยินใช่ไหมครับเมื่อถึงวันกิยามะฮ์ยุซับบุฟีอูซุนัยฮิลลาตัยนิซะมิอะตะฮาซันกะลามินอานุกอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษคนคนนั้นด้วยกับการเอาตะกั่วหลอมเนี่ยมาเทเข้าไปในหูทั้งสองข้างที่เคยไปแอบฟังคนนู้นคนนี้วะฮาซาฟินนาร์วัลอียาซุบิลลาห์และเชคบอกการลงโทษเช่นนี้เนี่ยจะเป็นการลงโทษที่ไหนพี่น้องในไฟนรกฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องระวังและจะต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาปกป้องพวกเราให้พ้นจากการกระทำเหล่านี้ให้พ้นจากการลงโทษด้วยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับมันเป็นสิ่งที่รุนแรงและเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้รับการลงโทษในวันที่กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งความผิดนั้นมันเป็นความผิดที่น่าอายเป็นความผิดที่เราทุกคนเนี่ยแทบไม่อยากที่จะเห็นและอยากจะได้พบเจอกับชีวิตของเราไม่ว่าทั้งดุนยาหรืออาคิเราะห์ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ขออัลลอฮฺตะอาลาเมตตาพวกเราและคุ้มครองพวกเรา และคุ้มครองสังคมของพวกเราให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวและในสังคมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมหรือในคนหมู่มากที่เป็นมุสลิมด้วยกันฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงห้ามพวกเราจากการกระทำเหล่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัม